นี่ครับตอนนี้3 แพ็ค100ครับ ไอ้หนุ่มร้อยแรงเหรอ
เพชรใช่ไหม
มีหลายอย่างครับ ออกมาเลยครับออกมาเลยวันศุกร์
ขอดูขวดขอดูขวด
กุ้ยช่ายครับกำลังทอด
อร่อยอร่อยกรอบนอกนุ่มใน
ติดหนึบ
อันนี้ก็นิ่มนะนิ่มมากเลยตัวนึ่งตัวนึ่ง
ครับ ครับนี่ ครับตอนนี้เป็นนึ่งครับ ออกมาเลยนะครับกุ้ยช่ายโนนสูงอันนี้เป็นแกงส้ม แกงส้มอย่างเดียวนี่หนู
ผัดปลาดุกค่ะยังไม่ได้เอาออก
โอ้ครับผม วันศุกร์ครับบ้านวัด เป็นด้านแกงสำเร็จครับกำลังพัดเลย นี่ โอ้น่ากินมากครับ มีโอกาสก็ออกมานะจ๊ะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ครับสวัสดีครับ ผักทองทองอ่อน
ปลาช่องปลูกเองค่ะ
อ่อนหรือแกนี่
ทั้งอ่อนทั้งแก่นะคะ
นี่
5 บาท 10 บาทก็ขายจ้า
โอ้ขายถูกเป็นว่าเลนเนาะเป็นห้องเจ้าของ
จ้า
นี่ครับผักอีตูก็มี ใบกะเพรา ด้านไก่บ้านครับ จ้า ครับน้ำอ้อยสดๆครับ10 บาทถุงอย่างขวดยังใหญ่เลย
มันเย็นเจี๊ยบ
ครับออกมาเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นขนมไทยจ้ะกำลังลง นี่ข้าวต้ม กำลังจัดกำลังเรียง น่ากินมากครับขนมหม้อแกง ออกมาเลยนะครับผมฝากกดติด
ผลไม้
จ้าฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว
ผักบ้านสดๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เดินในทั่วเด้อนะครับ
ครับผมวันนี้
วันนี้สินค้ามีครบทุกอย่างนะครับ
ชัยบาโนครับผมเจ้าของตลาดครับ
จะเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นปลา
เอาเลยเจ้
นะครับผักสดผลไม้นะครับ
40 เจ้ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปแป๊บนึงเด้อ
ก็ยังระมัดระวังกันเหมือนเดิมนะครับกับ
อะไร
เรื่องแมสนะครับ ก็สวมใส่กันทุกคนนะครับพี่น้องก็ขอบพระ
บ่แล้ว ครับผม มีหลายอย่างครับ เนื้อย่างครับ พี่น้องเดินเยอะครับผมตลาดนัดวันศุกร์ครับ เมื่อไหร่นี่
ไม่หมดค่ะยัง
โอ้ย่างไม่ทันอีกเลยครับ
สั่งไว้จ้ะ
เนื้อสดๆครับผม ออกมาเลยนะครับผมบูรพาหอยสด ครับหอยตัวใหญ่ๆครับ หอยแครงครับ มีโอกาสก็มานะจ๊ะ พี่น้องเดินเยอะมากครับ แกงครับแกงเมืองคงมาอีกแล้ว
มาแล้วครับ
เอาแล้วตักไม่ทันอีกแล้วมาถึงก็ได้
นี่ก็20อันนี้
พี่น้องเดินเยอะอยู่ครับ มาเลยจ้ามาเลยออกมาเลย พี่น้องเดินเยอะมากครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว
เมื่อถูกหักหลัง พี่เองต้องนั่ง
โอ้คนเดินแน่นซอยเลยครับผม
เรื่องจะกลับดีคืน
กดติดตามด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยวขอบคุณมากครับ
มีน้อย รู้แล้ว ใจคน ที่น้องไม่
อ๋อครับวันนี้ปลาบ้านครับ โอ้ยืนรอเต็มเลยครับ ปลานาครับขายโลเท่าไรเนาะปลาช่อน โอ้ ครับ ปลาหมอปลาช่อนใหญ่ มีโอกาสก็ออกมาครับวันศุกร์ครับตลาดนัด บ้านวัด พี่น้องเดินเยอะครับ สินค้าเรามีเยอะแยะมากมาย ลูกชิ้น5 บาทจ้ะมาแล้วจ้ะ ครับออกมาเลยครับออกมาเลย ครับ เนี่ยรู้ว่าโอ้ยน่ากินครับนี่
คนที่โตไม่รู้อีทมันนี่แกวะ
ไม่โตดองนะขายเต็มที่เลยไม่มีถ้ามีพวกนี้นะแน่นอน
เฮ้ยพวกนี้มีแน่นอน
นี่แกงส้มครับ น่ากินมากครับ ปลาดุก ออกมาเลยนะครับผม สินค้าเรามีเยอะแยะมากมายครับลูกชิ้นครับ10 บาท โอ้น่ากินมาก เนื้อสดๆจ้าสวัสดีครับ
สดๆครับพาคีริ้วสด
ๆโอ้ยมาชิมจะคำด้วยน่ะ
มาเลยมาเลย
<laughs> นี่หมูสดๆจ้าโลเท่าไหร่เนี่ย170ครับถูกแล้วจ้าถูกแล้ว หมึกย่างครับหมึกย่าง ร้อนจวดจ้ะ ครับผม ครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณมากครับ